สวัสดีครับพบกับฟลุ๊ค KR Smart Car ครับผมวันนี้ครับอัปเดตกระบะตัวเตี้ยมีทั้ง 4 ประตูแล้วก็ตัวแคปนะครับที่สำคัญก็คือได้เป็นเกียร์ออโต้เราก็ไป เค้นหากันอยู่พักใหญ่ๆนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ รับชมกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้มีการขัดล้างทำสปามาแต่อย่างใดเลยนะครับนี่อันนี้จะเป็นรีโวนะครับเกียร์ออโต้แคปตัวเตี้ยเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องของราคาอ่ะเมื่อกี้นึกอยู่ก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับที่ 0984312355 นะครับหรือแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมที่ KRY009 ได้เลยครับผมเพราะว่ารถยังไม่ได้ตั้งราคานะครับรถเพิ่งจะมาเลยอ่ะเดี๋ยวแวะให้ดูข้างในกันสักนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็แต่ละคันเนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะอย่างเช่นคันนี้ เลขไมล์อยู่ 46,000 โลนะครับคุณลูกค้า เลขไมล์ 46,000 โลเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆ
ประกันโครงสร้างนะคะ
ใช่ครับรับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนเป็นรถปี 2023 นะครับรถปี 2023 สำเนาชัดเจนรถมือเดียวป้ายแดงดูได้เลย อันนี้เป็นชื่อของ ไฟแนนซ์ดูได้นะครับ นี่ครับรถมือเดียวป้ายแดงปี 2023
เปิดได้ไหมหน่อย
เลขไมล์เมื่อกี้ดับไปแล้ว นี่ครับ 46,600 กว่าโล นะครับแต่ว่าเลขนี้มันอาจจะขึ้นไปเป็น700กว่าโลนะเพราะว่าเดี๋ยวรถต้องวิ่งไปศูนย์ไปเช็คระยะต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของคันนี้เดี๋ยวกระจกบานหน้าเราต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าโดนหินหรือโดนอะไรมาหรือเปล่านะ
น่าจะหญิง
เหมือนแบบขับตาม10 ล้อใกล้ไปหน่อยนะครับแล้วก็หินมันก็กระเด็นลงมาคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่
นะครับเปลี่ยนให้1บานแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะ Eco Mode
ผิวดีเนาะ
Power Mode ปกติเลยพอดีต้องขออภัยด้วยครับกุญแจไม่อยู่ที่ตัวรถ
ย้ำปีค่ะ
2023 นะครับนี่สมุดคู่มือต่างๆครบเต็มเล่ม ไม่ได้แค่เต็มธรรมดานะครับล้นเล่มออกหมดเลย <laughs> เยอะมาก
ประกันอะไรมี
ก็เดี๋ยวเราเช็คเรื่องเอกสารแล้วก็เช็คต้นขั้วให้นะครับ นี่ครับ
ออโต้เนาะ
เกียร์ออโต้นะเดี๋ยวถ้าขัดล้างทำสปารับรองว่าสวยโดนใจแน่นอนนะครับ
ไม่มีน้ำท่วมนะคะลูกค้า
ใช่
ต้องแจ้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาจะ นู่นนี่ ใหม่นะเนี่ย
นี่
ใหม่40,000 โลเนาะ
ใช่ครับ
มีนะอุปกรณ์
อุปกรณ์ด้านนี้มีครบนะอุปกรณ์บล็อกแม่แรงเครื่องมือพวกนี้นะครับ
ครบ
โอเค ไปเดี๋ยวไปคันต่อไปกันนะครับผม
ราคายังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับราคายังไม่มานะอันนี้เดี๋ยวพวกยางพวกอะไรเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับเพราะว่าล้อยางอะไรมันอยู่ล้อนี้นะครับยางน่าจะรั่ว ก็เดี๋ยวดูแลให้นะครับนี่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย สียังโป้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 งอยู่เลยกันชนท้าย
ตรงนี้เราเก็บให้
อะไรมีเรียบร้อยเลย เนี่ย นิดนึงนะครับขอแวะนิดนึงก็คือเนี่ยอย่างเช่นสมมุติอะรถมันเป็นรอยแบบนี้มานะครับคุณลูกค้าถ้าผมขายไปอะ ลูกค้าก็ไม่ซื้อแล้วลูกค้าถามว่ามันเก็บได้ไหมถ้าเก็บมันเก็บแค่ตรงนี้บางทีมันก็ในชิ้นเดียวกันมันดูเพี้ยนบางทีมันก็เลยต้องสาดให้เต็มชิ้น นะครับ มันก็เลยดูว่าเหมือนรถอะมันมีการเก็บสีครับใช่ซึ่งบางทีมันเป็นรอยแบบนี้มาคือมันเข้าเนื้อสีไปแล้วยังไงก็ต้องเก็บให้ลูกค้านะครับ
แต่ได้ราคาที่ประหยัดแน่นอน
ใช่
ทุกอย่างคือทำให้หมด
ใช่ครับผมนอกจากว่าเราก็คือแบบถ้าลูกค้าบางท่านที่อุ้ยยังไม่อยากให้เก็บสีอะไรเงี้ยเราก็ เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองขัดให้ก่อนนะครับ
เก็บ แต่เก็บอยู่แล้ว
ต้องเก็บ
แต่ทุกอย่างคือเก็บหมดอะ
นะครับ ใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาวนดูด้านนี้ดีกว่าอันนี้มีของแต่งมาด้วย มีอันนี้ไม่รู้ว่ามันเดี๋ยวลองถอดมาเช็คดูก่อนนะว่ามันยังใช้งานได้ปกติอยู่หรือเปล่าถ้าใช้งานได้ปกติก็เดี๋ยวใส่ไปให้นะครับถ้ามันใช้ได้ไม่ค่อยดีก็อาจจะถอดออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คดูว่า
ไม่รู้เขาให้
เวลาเข้าขนส่งมันต้องแจ้งอะไรต้องอะไรยังไงแบบไหนไหมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ
เห็นพร้อมกัน
ใช่เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเห็น โอเคก็ โดยรวมผิวโอเคนะ ใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวมีดูแลเรื่องของ พวก ทำช่วงล่างเช็คนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวทำให้ สีสัน
ขัดเงาก็ออกนะ
ใช่ครับเนี่ยสีสันก็คือไม่ต้องเก็บสีอะไรเลย นะครับรถยังไม่มีรอยไม่มีอะไรมานะ อ่ะ
มีบอกค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องทำเพราะว่าเดิมทีนะเบาะมันเป็นเบาะผ้าอันนี้เขาไปหุ้มแยกมานะครับเขาไปหุ้มแยกมาอ่ะคันนี้เลขไมล์
อ๋อ
55,000 โลนะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เกียร์ออโต้นะครับ
ไม่เยอะนะ
เดี๋ยวขออนุญาตวนแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับผม ปีคันนี้ตามสำเนา 22 นะครับผม 22 นะ โอเคไปเสียภาษีอะไรมีเรียบร้อย
เคยขายกันก็ประมาณ4ต้นๆนั่นแหละ
ใช่ครับ 400,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็เนี่ยเกียร์ออโต้อะไรพวกนี้นะครับ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องเบาะเนี่ยเดี๋ยวต้องเจรจากันอีกทีหนึ่งว่าจะถอดออกมาให้มันเป็นเหมือนเดิม หรือว่าจะซ่อมหนังตรงนี้นะครับ
ที่จริงมันเป็นผ้ามาก่อน
ใช่ครับที่จริงมันเป็นงานผ้าธรรมดา แต่ว่าอาจจะแบบ เป็นของสัมมนาคุณหรืออาจจะ ไปเพิ่มเงินทำกันเองอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นหนังมาที่เหลือก็ปกตินะครับพอคอนโซลร่องรอยขูดขีดอะไรก็ไม่มีมานะ กระจกอะไรก็ไม่แตกไม่อะไรเลย ใช้ได้ผ่านนะครับ
มาดูโครงสร้างหน่อย
ได้ครับผม
แกะไม่ได้
เดี๋ยวข้ามไปครับสักครู่หนึ่ง อาจจะแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับคุณลูกค้าอันนี้เอาแบบคร่าวๆให้ดูกันก่อน
เรามาอัปเดตก่อนถ้าใครสนใจรีบเลยนะออโต้
ใช่ เกียร์ออโต้
เผื่อรถไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะ
ทันแน่นอนนะครับผมโอนทันปีใหม่แน่นอนนะครับ ก็หลังจากที่คลิป on ไปก็เดี๋ยว ถ้าหลังจากนี้คุณลูกค้าจองก็อาจจะเดี๋ยวแทรกคิวทำให้ก่อนเลยนะครับก็น่าจะไม่เกิน 2-3 วันแล้วก็หลังจากนั้นก็ จะมีการไปโอนไปอะไรด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ไอเรื่องล้อยางเรายังไม่ต้องสนใจนะก็คือเดี๋ยวดูแลให้นะครับเดี๋ยวดูแลให้เพราะว่า
ดูเลย มีคันเดียวในร้านนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่ายางเยินมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
เปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่ครับ เป็นเครื่อง 1,900 เดิมๆนะครับ4ประตูตัวเตี้ย อันนี้เดี๋ยวขอไปดูเอกสารก่อนว่ารถปีอะไรนะครับเพราะว่านี่น่าจะ
จะฝากคันนี้ไว้ด้วยเนาะ
ฝากไว้ด้วยนะ ส่วนคันนี้น่าจะไม่21ไปก็22อะเพราะว่ามันเป็นหน้าเขี้ยวสั้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเอกสารกันอีกทีนึงนี่
เครื่องเดิมไหมจ๊ะ
เครื่องยนต์เดิมครับ เครื่องยนต์เดิมไม่ตกไม่แต่ง นะครับผม ไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับ เครื่องยนต์ 1,900 นะครับผม
โอเคนะคันนี้สวยเลย
เดี๋ยวเปิดประตูด้านนู้นนะครับพอดีประตูด้านนี้เปิดไม่ได้
เริ่มไอ้นี่แล้วล้างโฟมล้างอะไรแล้ว
ใช่ครับ อันนี้เขาลื้อ
บอกลูกค้าเดี๋ยวต้องล้างเช็คให้หมดไง
ใช่ครับผม
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมแน่นอนพอเช็คหมดนะ
พอดี
มันต้องเช็คไง
รถ ไขไม่ออก <laughs> มันไขประตูไม่ออกอ่ะนี่ครับ ก็มีเป็นเอกสารจากที่ นี่เลยรถคันนี้เลย ดูได้นะครับ
อยู่ได้
เนี่ยดูได้นะครับว่าเนี่ยตอนที่เราแบบ แย่งชิงมาเป็นสภาพสวยๆแบบนี้เลย รถไม่โดนไม่อะไรมาเลยนะ ล้อยางอะไรไม่มีมาเดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ
เนียบนะ
ใช่ครับคือรถมันจอดเปื้อนเฉยๆเลขไมล์ 48,000 โลนะครับ
ใช่ บอกลูกค้าไม่ต้องกลัวเราก็ต้องเช็คให้ละเอียดเหมือนกันเพราะว่าเราซื้อมาเงินก็ไม่ใช่น้อยๆเราก็เหมือนเป็นเจ้าของอะตอนเนี้ยนะ
นี่นะ ใช่ คือเราเป็นเจ้าของแล้วเหลือแค่ว่าโอนต่อให้คุณลูกค้าท่านถัดไปที่จะมาเป็นเจ้าของใหม่
ใช่ เกียร์ออโต้มันได้จอนี้ใช่ไหมคะ
เกียร์ออโต้จะเป็นเครื่องเล่นรูปแบบใหม่นะครับจะเป็นเครื่องเล่นรูปแบบใหม่แต่จะยังไม่ได้จอนะครับจะเป็นเครื่องเล่นขนาดใหญ่ที่มันดูแบบมีภูมิฐานมากขึ้น นะครับ นี่
ประตูครบนะ
ใช่ครับ
หาเลยนะ
พวกแผงประตูอะไรอยู่ครบนะครับ
รถจากเท่าไหร่นะ500,000หรอ
<laughs> น่าจะ500,000นิดๆนะครับ น่าจะ500,000นิดๆก็เดี๋ยวพวกล้อยางก็คือเดี๋ยวหน้าน่าจะตีเปลี่ยนหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยขัดเคลือบอะไรให้เรียบร้อย
ปรับสภาพผิวใหม่
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องปรับสภาพให้ใหม่หมดเลยนะครับผม ดูแล้วมัน ทำให้ใหม่ดีกว่า
แต่จาก 800,000ก็จะอยู่ประมาณ5
500,000ราคามันก็หายไปอยู่ประมาณสัก300,000หายไปแน่ๆนะครับผม อ่ะโอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยที่ออโต้นะครับผม แล้วก็
อันนี้จะมาดูคันนั้นจะมาดูรถออก
นี่ครับรถที่กำลังจะออก นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคันข้างๆนี้นะครับ เห็นแวบๆเป็นรถบ้านใช่ไหมครับรถบ้านเพิ่งซื้อเข้ามาก็เดี๋ยวคันนั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปแบบยาวๆละเอียดๆให้ดูเลย อ๋อนี่ก็กำลังจะออกอีกแล้ว
ออกสดวันที่16อันนั้นออกวันนี้9
โอเค
โมง
อ่ะนี่กำลังจะออกนะครับ แล้วก็อ่ะฝากรถบ้านเข้าใหม่ไปด้วยนะ LDA สีเทาแลมโบนะครับ ปี 22
คันนี้บอกเลยไม่มีสนิม
รถเพิ่งอย่าวิ่งไป20,000กว่าโลเอง นะครับ รถเดิมๆเลยคันนี้ ก็เดี๋ยวรอรีวิวคลิปเต็มได้เลยนะครับ อันนี้ให้เห็นแบบแวบๆก่อนหรือว่าท่านใดที่ไม่ได้กอข้ามตรงนี้นะครับ ขอรีวิวคลิปเต็มก่อนขายได้เลย นะ เนี่ยสภาพเลี่ยมๆเลย ก็จะมีเป็น สติ๊กเกอร์ชาวแก๊งนะครับก็เดี๋ยวต้องแกะของเขาออกนะครับ โอเค
นี่คือรถบ้าน
เนี่ยสวยๆเลย บางจัดบางเจี๊ยบอะคันเนี้ย อ่ะ ใช่ครับ นี่ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นรถที่กำลังจะออกนะครับ ที่กำลังจะออกช่วงตอน 9:30 นนี้นะครับ นี่ ก็ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เป็นล้อ V Series นะครับ สีสันก็คือขัดเคลือบเงาเรียบร้อยชัดเจนโอเค ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผมมีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการทราบราคาก่อนใครนะครับ ที่เบอร์โทร 0984312355 ครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ KRY009 ได้เลยครับผม
แป๊บนึง ถ้ารถพวกเนี้ย จะทำอ่ะมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ มันจะเป็นแบบนี้
เนี่ย เดี๋ยวเปิดด้านในก่อน จะบอก ว่าปรับสภาพแล้วทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้
ใช่
เนี่ยผ่อน 6,000 ตลอดสัญญานะ 6,800 ไม่ดาวเลย
ถูก ออกใหม่ ดาวแสนผ่อน 9,000เกือบหมื่น นะครับ คันนี้ ไม่ดาวเลยผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาท
ตลอดสัญญาดอกเบี้ยคงที่
นี่ โอ้ยเอาจัด
แถมให้หมด
แล้วก็นี่ อันนี้ก็เบิกกันใหม่มาให้เลยนะ
แถมประกันภัยป.2 บวกให้ด้วยนะคะค่าจัดค่าโอนฟรีทั้งหมดลูกค้าวันนี้มาเนี่ยใช้เงิน0 บาท มาออกรถได้เพราะลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดีนะคะ
โอเค
ฝากไปด้วยเดี๋ยวไปดูด้านหน้าสักนิดเดียว
อ่ะนี่ครับ นี่
บอกอะไรไม่ดีทำให้ปวดแขน
ใช่ คันนี้ได้ล้อ V Series นะครับ ช่วงนี้เขากำลังฮิตๆล้อแบบนี้ก็เลย เบิกล้อนี้มาลองใส่ดูก็เท่ดีนะก็เท่ดีนะครับ
โอเค
โอเคครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ